วันนี้เราก็มาอยู่กับรถยามาฮ่า สปาร์ค ไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับคันนี้เลย ขี่มาอยู่ดีๆแล้วดับนะครับ ทีนี้เราถอดออกมาแล้วก็ตรวจเช็คนะครับ ต้นทางเลยนะครับ ก็คือปลั๊กไฟตัวนี้นะครับปลั๊กมีปัญหานะครับ เวลาที่เราขยับ ปลั๊กปุ๊บเนี่ยมันก็ หัวเทียนไฟก็ออกนะครับ แต่เวลาเวลาที่เราขยับ ขยับตัวนี้ขยับมาขยับมาเนี่ย มันก็ไม่ออกอีกนะครับ ก็คือปลั๊กตัวนี้หลวม นะครับ เราก็จะได้ทำการแก้ไขปลั๊กไฟตัวนี้ใหม่ ให้มันแน่นๆนะครับ แค่นี้เองนะครับคันนี้ไม่มีอะไร เราเช็คเบื้องต้นแล้วก็คือมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ปลั๊กตัวนี้หลวมนะครับนี่ตัวนี้หลวมมากเลย ทีนี้เวลาที่เราขยับปลั๊กตัวนี้ไฟก็ติดแล้วนะครับ แล้วเวลาที่เราขยับปลั๊กตัวนี้ไฟก็ดับนะครับ ติดติดดับดับ เดี๋ยวเรามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ไฟออกนะครับ ไฟออกแป๊บๆเลยเดี๋ยวผมจะขยับตัวนี้นะครับ นี่ผมจะขยับแค่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟไม่ออกแล้ว นี่เงียบชี เดี๋ยวผมจะขยับตัวนี้อีกทีนึง อ่าไม่ออก ทีนึง นี่ไฟออกแล้วนะครับ เดี๋ยวขยับอีกทีนึง ไม่ออกแล้วนะครับ อาการแบบนี้คือ อาการแบบนี้คือปลั๊กมีปัญหา เดี๋ยวเราจะถอดปลั๊กมา ทำการแก้ไขพินใหม่นะครับนี่ ทีนี้เราได้ทำการตรวจเช็ค puncher coil นะครับ puncher coil ตรวจเช็คแล้วไฟออกดีนะครับ ปกติตัวนี้ไม่เสีย ทีนี้ไฟจากมัดไฟตัวเนี้ยมันก็ออกได้อยู่นะครับ มันก็ออกอยู่ นะครับ แต่ว่า เอ่อ ปลั๊กไฟตัวนี้มันหลวมนะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บ เนี่ยมันหลวมหลวมมากนะครับเนี่ยหลวมมาก ตัวเนี้ยตอนที่เราขยับปลั๊กตัวเนี้ยบางทีก็ติดบางทีก็ดับนะครับ เราก็เลย จะมาดูที่ตัวปลั๊กไฟ เราจะมาทำการแก้ไขที่ปลั๊กไฟตัวเมียตัวนี้มันหลวมมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราก่อนที่จะแก้ไขเราจะมาเช็คไฟให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันนี้ขั้วนี้ผมจะคีบไปที่สายขั้วลบหรือว่าสายสีดำนะครับ มันจะเป็นสายขั้วลบ ส่วน สายสีสีขาวกับสีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นสายไฟ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ เอาละผมจะจี้ไปที่สายสีสีสีขาวก่อน นี่ไฟออก ไฟออกนะครับ ไฟออกดีนะครับ ต่อไปก็จะจิ้มไปที่สายสีสีเหลือง นี่ ไฟออกดีอยู่นะครับ ของคันนี้มัน มัดไฟก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าปัญหามันเป็นที่ ปลั๊กไฟตัวนี้มันหลวม เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแก้ไขกันนะครับ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆ แล้วก็ดึงดึงออกมาแล้วก็ บีบปลายให้มัน บีบให้มันแน่นเข้ามานิดนึง มันก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไขควง ไขควงแบนอันน้อยๆนะครับนี่อันน้อยๆเราก็จะมาถอด ตัวนี้นะครับนี่ถอดออกมาแล้วเราก็จะมาทำการแก้ไขกัน ใช้ตัวนี้นะครับเสียบไปในร่องมันจะมีร่องให้เราเสียบอยู่ปลดล็อก เสียบแล้วมันจะปลดล็อกนะครับเราก็ดึงออกมา นี่เห็นไหมครับ เวลาที่เราเสียบปุ๊บเนี่ยมันตัวนี้มันจะมีเดือยล็อกอยู่ พอเราเสียบปุ๊บเนี่ยเดือยล็อกตัวนี้มันก็จะปลดล็อกนะครับมันก็จะดึงออกมาได้ง่ายนะครับ ทีนี้ ไอ้ที่มันหลวมเนี่ยก็คือ ไอ้ตรงตรงเดือยตัวเนี้ยมันมันไม่แน่นนะครับ แล้วก็ดันตรงนี้มันมีสองวิธีคือดัน ดันในตัว ตัวที่ประกบด้านในเนี่ยออกมานะครับดันออกมา ดันออกมาเสร็จแล้วเราก็จะบีบตัวนี้เข้าไปนิดนึง บีบตัวนี้เข้าไปนิดนึง นิดเดียวพอ นี่ประมาณนี้ มันจะมีสองฝั่งนะครับฝั่งที่ฝั่งที่กดฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งที่กด ด้านในเนี่ยเราก็ง้าง ตัวที่กดด้านในออกมามัน มันก็จะทำให้มันแน่นขึ้นนะครับ นี่ง้างตัวที่กดด้านในออกมา เราลองเสียบดูนะครับ นี่แน่นแล้วนะครับนี่ เสียบดูแล้วก็มันแน่นดี เนี่ยตัวในเนี่ยมันจะเหมือนสปริงมันดีดได้นะครับ ตัวในมันจะคล้ายๆสปริงดีดได้ เสร็จแล้วเราก็เสียบคืนไปเหมือนเดิมเราง้างตรงนี้ออกนิดนึง มันจะได้ล็อกอยู่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป
ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ
อ่าเราก็ทำทีละอันนะครับ
แว่นราคา สามร้อย บาทเท่านั้น อยู่ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ แวะได้ที่ทำการไปรษณีย์
ทำทีละอัน
ท่านใดที่มีโอกาสมีเวลานะครับ
อันนี้ออกมาแล้ว
แวะไปตรวจวัดสายตาด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ สามร้อย บาทเท่านั้น อยู่ที่ทำการไปรษณีย์
อันนี้ก็ทำเหมือนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ง้างตัวล็อกออกมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็ดัน ดันในตัวประกบตัวนี้ออก ออกไป มันจะมี มันจะมีแผ่นที่อยู่ด้านในชั้นหนึ่งกับตัวที่อยู่ตัวประกบอยู่ด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง มีสองชั้น หลังจากที่เรา แก้ไขตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำมันเบนซินล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง ที่จริงมันก็ไม่ได้สกปรกแต่ว่ามันหลวมนะครับ มันหลวมมันเวลาที่เรา ใช้งานมานานๆเนี่ย มันก็จะหลวมนะครับมันก็จะทำให้ติดบ้างไม่ติดบ้าง อืมแน่นแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะประกอบเข้าไปผมจะง้างตัวล็อกออกนิดนึง ถ้าถ้าเราไม่ง้างเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุด ทำทีละอันนะครับ อันนี้แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วปลดล็อกนะครับปลดล็อก แล้วก็ดึงออกมา ปลั๊กตัวนี้มันมีสายไฟสามเส้นเองนะครับก็จะเป็น สายไฟลบ สีดำสีดำเนี่ย สีดำเนี่ยเป็นสายลบนะครับส่วนสีเหลืองกับสีขาวเนี่ยมันเป็นสายไฟ รถรุ่นนี้มันจะไม่มีคอยสตาร์ทนะครับ มันจะมีไฟป้อนไปที่กล่องแล้วกล่องก็จ่ายไฟไปที่ คอยหัวเทียนอีกทีหนึ่งนะครับใช้ puncher coil ในการสั่งสั่งงานนะครับ ใช้ puncher coil สั่งงาน รุ่นนี้มันจะไม่มีคอยสตาร์ทเหมือนกับรถรุ่นเก่าๆพวกยามาฮ่าเฟสเนี่ยมี มีคอยสตาร์ทตัวนี้มันไม่มี เอาละเราก็จะเสียบเข้าไป แค่นี้แน่นแน่นอนเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำมันล้างอีกทีนึงนะครับลองเสียบดูก่อนนะครับ นี่แน่นตึ๊บเลยนะครับเมื่อกี้นี่หลวมเยกๆเยกๆนะครับ ส่วนอันนี้ puncher coil puncher coil นี่ไม่มีปัญหาผมเช็คดูแล้ว วิธีเช็ค puncher coil ก็มีหลายแบบนะครับจะใช้หลอด แอล อี ดี เช็คก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้มิเตอร์วัดแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะถนัดใช้หลอด แอล อี ดี วัดนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันหยอดนิดนึงแล้วเราก็ขัด ใช้น้ำมันเบนซินนะครับล้างได้เลย ปลั๊กปลั๊กพวกนี้ ผมเคยเจอกับรถซูซูกินะครับ ตอนนั้นรถซูซูกิก็เป็นเหมือนเหมือนอาการนี้เลยไฟไม่ออกหัวเทียน ก็มาเช็คที่ปลั๊กตัวนี้ สรุปแล้วปลั๊กหลวมเหมือนกันนะครับอันนั้นก็เป็น สำหรับรถที่ ไฟไม่ออกหัวเทียนเนี่ยให้เรามาเช็คที่ ปลั๊กตัวนี้ก่อนนะครับ บางทีแค่ปลั๊กหลวมเฉยๆนะครับมันก็ ไฟมันก็เดินทางไม่ได้นะครับไฟไม่ครบวงจรมันก็ไฟมันก็ไม่ติดแล้วนะครับ ของคันนี้ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไร แก้ไขไม่ยากนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตัวนี้แน่นนะครับแน่นตึ๊บเลยเดี๋ยวเราเรามาสตาร์ทกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามา ลองกันนะครับผมจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ นี่ไฟออกแวบๆเลย แล้วผมจะขยับปลั๊กนะครับนี่ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ ปลั๊ก ผมจะขยับไปขยับมานะครับดูซิว่ามันจะ ติดไหมนะครับ นี่ติดโอเค สรุปคันนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็นที่ปลั๊กไฟหลวม นี่ปลั๊กไฟตัวนี้หลวมก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็แก้ไขให้มันแน่นๆแล้วนะครับ เนี่ย รถซูซูกิ ก็ก็เหมือนกันนะครับมีหลักการทำงานเหมือนกันถ้าเกิดว่าปลั๊กตัวนี้หลวมปุ๊บมันก็จะสตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่า แบตเราดีอยู่ มันก็จะติดอยู่นะครับ มันจะใช้ไฟไฟของแบตเตอรี่นะครับแต่ถ้าไฟแบตเตอรี่หมดมันก็จะสตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะครับสำหรับรถที่ ยามาฮ่า สปาร์ค ไฟไม่ออกหัวเทียนของคันนี้ก็แก้ไขประมาณนี้ครับสวัสดีครับ